หลังจากที่พวกยูกิแนะนำให้บอกหัวหน้า อียอนที่อยู่ในร่างนิวโดเลยบอกว่าทำแบบนั้นจะดีเหรอ ถ้าเกิดเราบอกหัวหน้าไปแล้วเขาเห็นว่าผลงานเราย่ำแย่ คิดว่าหัวหน้าจะว่ายังไงนะ โอกามะเลยบอกว่าก็จริงอ่ะ เวลาหัวหน้าโมโหมันน่ากลัวนะ พอฝั่งศัตรูคอยตามแบบนี้อียอนค่อยโล่งใจครับ เนื่องจากเขาก็ไม่อยากให้พวกนี้ไปแจ้งหัวหน้าเหมือนกัน จากนั้นอียอนได้บอกสองคนนี้ว่าเรามาแยกกันจัดการทีละคนเถอะ นายจัดการฮงจูนะส่วนเธอ จัดการชอนมูยอง และฉันก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอก เมื่อวางแผนเสร็จสรรพพวกเขาจึงมาดักรอพวกฮงจูแล้วแยกกันสู้ตามแผน ฝั่งนิวโดที่อยู่ในร่างอียอนก็ไม่ทำห่าอะไรนะครับ นอกจากยืนดู แต่ถ้ายืนดูมันกวนทีนเกินไปโอกามะเลยเข้ามากับซ่าคอจากกระทืบ นิวโดเลยบอกว่าฉันคือนิวโดนะเว้ยใจเย็นๆ แน่นอนว่าโอกามะไม่เชื่อครับ เขากำลังจะง้างหมัดใส่หน้าแต่ดีที่ฮงจูเข้ามาขัด ตอนนี้แหละอียอนจัดการมันซะ ช่องโหว่ขนาดนี้นิวโดก็ไม่พลาดครับ เขาจึงซักดาบออกมาแล้วปาดแปลดฮงจูซะเลย อียอนนี่นายเป็นบ้าอะไร นิวโดเลยบอกว่าฉันไม่ใช่อียอนเว้ย ฉันคือนิวโด ฝั่งมูยองเห็นว่าฮงจูโดนปาดแปดก็ตกใจมาก เขาจึงเผลอเปิดช่องโหว่ให้ยูกิแช่แข็งง่ายๆ ตัดมาที่อีรัง ตอนนี้เขาผสมยาและเอาให้ยอฮีและตนดื่มเรียบร้อย ที่เหลือก็ต้องลุ้นให้ยอฮีฟื้นขึ้นมาเท่านั้น ทางด้านอียอนก็เอาแต่จอบดูสถานการณ์หาทางเข้าอยู่นะครับ ฝั่งโอกามาก็ยังสงสัยว่านี่นายคือนิวโดตัวจริงงั้นเหรอ นิวโดเลยด่าว่าฉันคือตัวจริงเว้ยเจ้าอ้วนทึ่มสมองน้อย รีบจัดการนางนี่ซะ ดูท่าทางเก่งน่าดู ฝั่งฮงจูที่เหลือคนเดียวก็พยายามสู้สุดความสามารถ แต่ว่าสามรุมหนึ่งยังไงก็ไม่ไหวเธอเลยถูกแช่แข็ง และนั่นส่งผลให้ศัตรูแย่งสมบัติอีกชิ้นไปได้สำเร็จ แต่ทว่าหมูยองได้ใช้พลังไฟละลายน้ำแข็งแล้ววิ่งมาเสียบยูกิ โอกามะเห็นว่าสาวโดนเสียบจึงวิ่งไล่กระทืบมูยอง แต่มูยองมีทักษะการต่อสู้ที่คล่องตัวมากเขาจึงได้เปรียบปาดแปดโอกามะฝ่ายเดียว แล้วพี่แกก็หาจังหวะมาละลายน้ำแข็งให้ฮงจู ทางด้านโอกามะก็ไม่ยอมล่ะครับ เขาจึงวิ่งมากอดลัดมูยองให้หลังหักเพื่อขัดขวาง นิวโดที่เห็นว่ามูยองมีพลังไฟเลยพูดว่า ฉันก็อยากได้พลังนั้นเหมือนกันนะ น่าเสียดายอ่ะ ยูกิก็เลยยุให้ไปสลับร่างกับมันซะ ถ้าหมอนั่นยังอยู่พลังฉันคงไร้ผล นิวโดไม่รอช้าจึงให้ยูกิเสียบร่างอียอนก่อนไปสลับร่างใหม่ เมื่อเตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้น นิวโดจึงใช้วิชาย้ายร่างพันปี อียอนที่จอบเวลานี้อยู่จึงวิ่งร้อยเมตรชายเข้ามาขวาง และนั่นส่งผลให้นิวโดสลับร่างกับอียอนอีกครั้ง แต่ว่านิวโดไม่ลดความพยายามครับแต่ว่านิวโดไม่ลดความพยายามครับ เขาจะใช้วิชาสลับร่างกับมุยองอีกทีฮงจูเลยเข้ามาต่อยหน้าซะ สถานการณ์พลิกขนาดนี้แทนที่โอกามะกับยูกิจะทำอะไรสักอย่าง แต่นี่กลับยืนดูอียอนใช้พลังสายฟ้าแสนโวลต์ช็อตนิวโดตายต่อหน้าเฉย พอเพื่อนตายก็ช็อกสิครับ อียอนเลยเข้าไปแย่งเอาสมบัติคืนมาแล้วปล่อยให้สองคนนั้นวิ่งหนีกลับไป เวลาต่อมายอฮีได้ฟื้นตัวขึ้น ซึ่งเธอดีใจมากที่ยังไม่ตาย อีรังเองก็ดีใจมากเหมือนกันนะครับ เขานึกว่าจะเสียคนที่รักไปอีกแล้ว หลังจากการต่อสู้ที่ดูเดือดได้จบลง พวกอียอนจึงโดนวาร์ปกลับมาที่โลกเดิม และพวกเขาก็ได้เจอกับนักฆ่าจอมโหดซาโตริ แน่นอนว่าอียอนจำเขาได้นะครับ นี่แก ไอ้เวรผู้ช่วยนั่นเอง ซาโตริไม่อยากเสียเวลามากจึงบอกให้อียอนส่งสมบัตินั่นมาซะ ปกติแล้วศัตรูขอแบบนี้ใครมันจะให้ใช่ไหมล่ะครับ แต่อียอนกลับเอาให้นั่นก็เพราะว่า ตั้งแต่แรกที่ซาโตริเดินแจกใบปลิว เขาได้ร่ายวิชาควบคุมใส่ทุกคน ระหว่างนั้นโอกามะกับยูกิเดินเข้ามาซาโตริเลยโชว์พราวให้ลูกน้องดู ต่อไปฉันจะให้พวกแกสองคนบีบคอกันนะ พอพูดจบเขาจึงใช้วิชาบังคับให้ฮงจูกับมูยองบีบคอกัน อียอนเขาพยายามห้ามเพื่อนนะแต่ทำไม่ได้ เขาจึงหันมาตีซาโตริแต่ก็สู้ไม่ได้อีกแล้วน่าผิดหวังนะเนี่ย เทพภูเขาอะไรกระจอกชะมัด อียอนเลยพูดว่าฉันยอมแพ้แล้ว ชัยโย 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 ซาโตริงงมาก มึงจะพูดไซโยทำไมสามครั้งอ่ะ สักพักโอกามะเดินเข้ามากอดรัดซาโตริแน่นเอี้ย ตามด้วยยูกิใช้พลังแช่แข็งอียอนเลยบอกว่า จิ้งจอกก็มีพลังที่ใช้ควบคุมได้เหมือนกันนะเฮ้ย ก็คือว่าตอนที่อียอนอยู่ในร่างนิวโด เขาได้ใช้พลังควบคุมสองคนนี้ว่า เมื่อใดก็ตามที่ฉันพูดว่าไซโยสามครั้ง คนที่อยู่ตรงหน้าฉันคือศัตรูพวกแกต้องฆ่ามันซะ นั่นแหละครับ ซาโตริเลยเสียท่าง่ายๆ พวกฮงโจเลยหลุดจากวิชา จากนั้นอียอนสั่งให้สองคนนี้เอาซาโตริไปโยนทิ้ง แล้วพวกแกก็กระโดดลงตึกไปด้วยเข้าใจนะ สักพักมูยองก็เข้ามาแย่งสมบัติจากอียอนแล้วหนีไป ซึ่งสิ่งที่เขาได้ไปคือไม้บรรทัดซุปชีวิต ฝั่งอียอนก็ไม่ได้ตามไปนะครับ เพราะว่าเจ็บหนัก และจากนั้นทุกคนได้พากันกลับมาที่บ้านเพื่อรักษาตัว สำหรับการตายของยาจาจำนวนมากเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากนะครับ และนั่นมันทำให้พ่ออึนโฮหัวเสียสุดๆ ลูกสาวฉันจะแต่งงานอยู่แล้วมาเกิดเรื่องบ้าบออะไรที่โรงแรมฉันเนี่ย อึนโฮเลยบอกว่าอย่าได้ไปกลัวค่ะคุณพ่อ ถ้าเราจัดงานแต่งขึ้นมาแบบเดิมได้ ทุกคนจะได้เห็นว่าตระกูลเรายังไม่สั่นคลอน ลูกสาวพูดดีแบบนี้ก็ได้ใจพ่อเต็มๆสิครับ และสาเหตุที่อึนโฮยังจะแต่งงานเพราะว่าในวันนั้นจะมีแต่คนที่สนับสนุนญี่ปุ่นมารวมตัวกัน ซึ่งเธอกะว่าจะใช้ระเบิดบึ้มพวกนั้นให้ตายทีเดียว ทางด้านมูยองตอนนี้สะบักสะบอมมากนะครับ โชคดีที่ตอนนั้นคุณตาเดินผ่านมาเจอเลยช่วยเอาไว้ แล้วแกขอให้เจ้าสาวหอยทากช่วยดูแลอีกที ฝั่งคุณยายได้มาหาเทพห้าวิถีเพื่อถามว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะคุณใช่ไหม คุณเป็นคนหนุนหลังมูยองงั้นเหรอ เทพห้าก็บอกว่าไม่ได้หนุนหลังสักหน่อย เขาเรียกว่าคู่ค้าด้านธุรกิจนะ คุณยายเลยถามตรงๆว่าสรุปแล้วมูยองมาที่นี่ทำไม ฉันเห็นเขาตายกับตาแล้วทำไมเขายังมีชีวิต บอกฉันมาซะ เทพห้าก็ยิ้มมีเลสไนเหมือนรู้ทุกอย่าง แต่ถามว่าเขาจะบอกตอนนี้ไหม เฮ้อต่อมาอึนโฮได้ประชุมทีมเรื่องวางระเบิดในงานแต่งซึ่งเรื่องนี้เป็นอะไรที่เสี่ยงมากเพราะอึนโฮจะลงมือเองเจ้าสาวหอยทากก็บอกว่าคนเดียวจะไหวเหรอเราเปลี่ยนแผนกันดีไหมคุณตาเลยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหานะเรามีสมาชิกอีกคนที่เหมาะกับงานนี้ไม่ใช่เหรอซึ่งคนที่ตาพูดถึงคือชินจูนั่นแหละครับชินจูที่รู้ว่าอึนโฮวางแผนจะบึ้มเรียวเฮเขาก็เป็นห่วงนะแล้วถ้าการเสียสละของคุณมันไร้ผลจะทำไงอ่ะอึนโฮเลยบอกว่านั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องการคุณฉันจะแต่งงานวันอาทิตย์นี้ช่วยฉันหน่อยนะคะชินจูจึงบอกว่าวันอาทิตย์นี้คงไม่ได้ครับวันนั้นเป็นวันที่เกิดจันทรุปราคาเป็นวันที่ผมกับท่านอียอนจะต้อง ขอโทษนะครับอียอนก็เลยแทรกขึ้นมาว่างั้นฉันไปเองอึนโฮจึงถามว่าทำไมคะได้ยินว่าคุณไม่อยากให้ชินจูยุ่งเรื่องต่อต้านนี่ตอนนี้ฉันไม่สนเรื่องอื่นหรอกนะแต่ว่าฉันมีเรื่องต้องสะสางกับว่าที่สามีเธอ พอดีว่าฉันอยากเอาจริงให้หมอนั่นดูนะ ทางด้านเลียวเฮที่รู้ว่าทหารรับจ้างแพ้พวกอียอนมาก็หัวเสียมากเขาไม่คิดว่าพวกนั้นจะเก่งขนาดนี้เจ้าตัวจึงคิดวางแผนเอาคืนพวกอียอนส่วนอียอนตอนนี้นั่งทำเกี๊ยวอยู่กับน้องชายนะครับสาเหตุที่เขายังนั่งสบายใจนั่นก็เพราะว่าเขาอยากใช้ชีวิตสงบอยู่กับน้องชายสองคนก่อนที่จะจากกันจากนั้นอีรังสงสัยเลยถามว่าทำไมดาวนั่นยังไม่หายไปอ่ะอียอนเลยบอกว่าไม่รู้สิแต่เทพโชคลาภให้มาต้องเป็นของดีแน่ๆต่อมาอีรังได้ทวงเอามือถือตามสัญญาที่เคยบอกว่าจะให้พออียอนให้ไปเขาก็บอกว่าถึงนายได้เจ้านี่ไปก็ใช้งานในยุคนี้ไม่ได้อยู่ดีแหละฉันเลยเตรียมของเด็ดกว่านั้นมาให้จันจันขวานทองคำเงาวับเหมือนขัดมาร้อยปีถามว่าอีรังชอบไหมก็ชอบแหละครับพี่ทำให้ขนาดนี้ทางด้านฮงจูกับมูยองฟื้นตัวขึ้นแล้วนะครับซึ่งฝั่งฮงจูมีแจยูคอยดูแลไม่ห่างหายนั่นก็เพราะว่าฮงจูเป็นเจ้านายคนสำคัญสำหรับเขาสำคัญกว่าชีวิตของเขาซะอีกทางฝั่งมูยองที่ได้เจ้าสาวหอยทากดูแลเจ้าตัวไม่รู้จะตอบแทนยังไงนอกจากคำขอบคุณซึ่งเจ้าสาวก็ไม่ได้อยากทำอะไรมูยองมากนะครับเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวมูยองเลยขอซื้อรองเท้าแล้วฝากไปให้ฮงจูพร้อมข้อความว่า รองเท้าคู่นี้สวยและราคาแพงแต่ดูเหมือนใส่แล้วจะเจ็บเท้า ทุกเส้นทางที่ฉันเลือกเดินในชีวิตล้วนมุ่งไปหาเธอ เพราะฉะนั้นฮงจู ใส่รองเท้าคู่นี้และพอเท้าเธอด้าน ก็คิดถึงฉันหน่อยนะ ถึงแม้มูยองตอนนี้ไม่ใช่คนเดิมที่ฮงจูรู้จักแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือความรักที่เขามีให้ฮงจูไม่เคยเปลี่ยนไปจากนั้นฮงจูได้เอารองเท้าคู่ใหม่มาอวดอียอน อียอนก็ไม่ได้สนใจมากนะครับเขาถามว่าฉันตั้งใจจะฆ่าเรียวเฮก่อนกลับไปเธอสนใจร่วมมือกันไหมฮงจูเลยบอกว่าไม่ดีกว่าที่ผ่านมาฉันสู้มาเยอะพอแล้วสู้เพื่อหวังว่าโลกใบนี้จะน่าอยู่ขึ้นแม้ในตอนที่นายติดฝิ่นหรือมูยองที่กลายเป็นหินฉันก็ยังสู้แต่ฉันไม่เคยเห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนถ้าฉันร่วมมือกับนายตอนเนี้ยสุดท้ายนายก็ทิ้งฉันไปอยู่ดีขอโทษนะฉันไม่อยากให้คนของฉันได้รับอันตราย ตัดมาที่มูยองเขาบอกกับพี่ว่าได้แค่ไม้บรรทัดมาถ้าผมหายดีเมื่อไหร่จะไปเอาหินมาให้นะพี่พี่จึงถามว่าแล้วอียอนจะกลับไปตอนไหนมูยองก็บอกว่าพรุ่งนี้ครับแบบนั้นไม่ทันแน่แค่ไม้บรรทัดก็พอทำตอนนี้ซะมูยองเลยพูดซึ้งๆก่อนทำว่าถ้าพี่กลับมาแล้วเราไปใช้ชีวิตธรรมดาด้วยกันกินลาบหมูส้มตำกันนะพี่ทางด้านคุณยายก็รู้แล้วนะว่าเสียไม้บรรทัดไปอียอนสงสัยเลยถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่คุณยายจึงเล่าว่าเทพห้าวิถีได้บอกกับฉันว่าสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องบ้าบอนี้คือเทพภูเขาองค์เดิมแต่ก่อนเรามีเทพภูเขาแค่คนเดียวไม่ใช่สี่แต่ว่าเทพคนนี้เป็นบ้าเขาทำให้ปีศาจถือกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินเทพแห่งความตายก็เลยฆ่าเขาหลังจากนั้นเทพเจ้าได้แบ่งพลังดั้งเดิมเป็นสมบัติทั้งสี่แล้วปิดผนึกไว้ในแต่ละยุคหินกับไม้บรรทัดคือหนึ่งในนั้นให้พูดตามตรงสมบัติพวกนี้ไม่ควรมาอยู่ในยุคเดียวกันเพราะว่าพวกมันจะดึงดูดเข้าหากันแล้วเป็นพลังดั้งเดิมอียอนเลยบอกว่าจะทำหน้ากังวลทำไมเดี๋ยวผมก็เห็นกลับไปแล้วนี่แต่ว่าตอนนี้ไม้บรรทัดที่อยู่กับมูยองนายรู้หรือว่าเขาจะชุบชีวิตให้ใครอียอนก็บอกว่าก็พี่ชายเขาไง ทำหน้าเครียดแบบนี้ไม่ใช่พี่ชายเขางั้นเหรอใช่ครับสิ่งที่มูยองจะชุบขึ้นมาตอนนี้ไม่ใช่พี่ชายแต่ว่าเป็นเทพภูเขาองค์เดิมไอ้ตัวโกงทางด้านพวกชินจูตอนนี้มานั่งซดโจ๊กเพราะไม่มีอะไรทำฝั่งอีรังที่อยู่กับยอฮีก็มีท่าทีซึมๆครับที่ซึมเพราะเขารู้สึกใจหายที่อียอนกำลังจะจากไปยอฮีจึงพูดให้กำลังใจและบอกว่าจะอยู่ข้างๆจนในที่สุดทางด้านมูยองได้เจอกับพี่อย่างที่ต้องการแน่นอนว่าเขาดีใจมากพี่เลยบอกว่าขอบใจมากนะที่เหนื่อยเพราะฉันมาตั้งนานแต่เสียใจด้วยฉันไม่ใช่พี่ชายของแกเจอแบบนี้ก็งงสิครับพี่ชายก็เลยจิ้มหน้าผากและพูดว่าตอนนี้หัวใจของนายกำลังหยุดเต้นอย่างช้าๆหลายคนเรียกฉันว่าเทพภูเขาองค์เดิมเพราะฉันนี่แหละพี่นายถึงเป็นบ้าไล่ปลาดแปลดคนและก็เป็นฉันนี่แหละที่เป็นคนกระซิบบอกวิธีช่วยพี่นายทั้งหมดมันเป็นแผนที่ฉันจะได้ออกมาพังงานแล้วตามหาสมบัติทั้งสี่ของฉันกลับคืนขอบใจนายมากนะลาก่อน ในวาระสุดท้ายของมูยองเขารู้สึกโศกเศร้าและเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปมาก นี่ฉัน ทำผิดอีกแล้วงั้นเหรอ อียอน ฉันขอโทษ ถึงแม้ว่าอียอนจะมาถึงที่นี่เขาก็ช่วยอะไรมูยองไม่ได้อยู่ดี กลับมาที่อีรังตอนนี้เขาแอบยอฮีมาซื้อของขวัญให้ชั่วคราวซึ่งเจ้าตัวก็จะซื้อให้อียอนด้วยนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นมีใครบางคนตามล่ายอฮีและคนนั้นคือยูกิยูกิไม่พูดมากพอได้จังหวะจึงวิ่งปลาดแปลดคอดื้อๆส่วนอีกคนที่โดนจับคือแจยูเขาโดนโอกามาจับตัวไปทางด้านอีรังที่รู้ว่ายอฮีโดนทำร้ายและหายตัวไปมันทำให้เขาโกรธมากเขาโกรธไอ้ชั่วที่ทำแบบนี้และโกรธที่ตัวเองปกป้องคนที่รักไว้ไม่ได้อียอนที่มาหาน้องก็บอกว่าไม่เป็นไรลังดูจากปริมาณเลือดแล้วเธอยังไม่ตายและฉันพอจะรู้ว่าใครพาเธอไป แน่นอนว่าสองคนที่ถูกจับไปยังไม่ตายนะครับอียอนกลัวว่าตัวเองจะเอาไม่อยู่เลยเตรียมแผนสำรองซึ่งแผนที่ว่าคือเขาเขียนจดหมายไปหาอียอนในยุคนี้แล้วบอกให้กลับมาที่คยองซองตอนแรกอียอนคนนี้ไม่สนใจนะครับเพราะในข้อความมันขี้อวดรวยเกินไปแต่พอเขาอ่านเจอข้อความที่ว่าสาวที่นายตามหาอยู่ที่บ้านเท่านั้นแหละครับเขาบอกให้ชินจูเก็บของแล้วกลับไปที่คยองซองทันทีทางด้านเลียวเฮมาซื้อชุดแต่งงานแล้วได้เจอกับอียอนบอกแล้วไงว่าเราจะได้เจอกันอีกมาหาฉันแบบนี้คงเตรียมสมบัติมาแล้วสินะอียอนบอกว่าฉันไม่ได้เอามาว่าขอถามหน่อยสิแกจะเอาสมบัติไปทำไมเรียวเฮบอกว่านั่นมันเรื่องของฉันอะไรที่ทำให้จักรวรรดิญี่ปุ่นยิ่งใหญ่ฉันเอาหมดตอนนี้ฉันคงฆ่าแกไม่ได้สินะเพราะแกคงเป็นคนเดียวที่รู้ว่าสมบัติอยู่ที่ไหนอียอนก็บอกว่าใช่แต่ถ้าฉันเจอตัวประกันก่อนแกตายแน่น่าสนุกนี่จิ้งจอกมาดูซิว่าใครจะตายก่อนทางด้านอาคิระได้มาหาฮงจูกับอีรังเพื่อยื่นข้อเสนอว่าจงไปชิงสมบัติจากอียอนมาซะแล้วตัวประกันจะปลอดภัยแต่ทำไมพวกเขาตายแน่และทั้งหมดนี้เป็นแผนของเรียวเฮที่กล่าวว่าจะให้ฝั่งนี้ตีกันครับอีรังจึงถามว่าจะเอายังไงเธอจะทรยศอียอนงั้นเหรอฮงจูเลยบอกว่าแจยูมีแค่ฉันพวกหมาชินโดเป็นแบบนั้นแหละโง่เง่าเชื่อมั่นแต่เจ้านายฉันต้องช่วยเขาระหว่างนั้นอียอนเปิดประตูพังเข้ามาแล้วบอกว่าพวกนายหัดปล่อยวางกันบ้างเสียฉันรู้ว่ามีเรื่องให้คิดเยอะนะแต่ตอบมาจะเล่นไปตามเกมพวกนั้นหรือจะพลิกสถานการณ์ไปกับฉันพูดมาสักขนาดนี้ทั้งสองจึงเอาด้วยครับแผนการของอียอนง่ายมากเขาแบ่งเป็นสองทีมทีมแรกชินจูกับลูกน้องอีรังช่วยกันสืบหาที่อยู่ของตัวประกันส่วนทีมที่สองกีแสงร่วมกันกับอึนโฮพวกเธอต้องแอบลักลอบขนระเบิดไปไว้ที่งานแต่งทางด้านแดซองเห็นว่าพวกนี้เคลื่อนไหวแปลกๆจึงรายงานให้อาคิระทราบอาคิระจึงรีบมาบอกเลียวเฮว่าพวกนั้นกำลังตามหาตัวประกันกันอย่างบ้าคลั่งครับเราย้ายตัวประกันไปที่อื่นดีไหมเรียวเฮก็บอกว่าไม่จำเป็นแล้วเขาซุบซิบอะไรสักอย่างบอกอาคิระฝั่งฮงจูบอกว่าจะไปหาคุณยายแล้วขอใช้ตาของแกแต่ว่าคุณยายช่วยอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ดวงตามองเห็นพันไม้ของแกถูกแย่งชิงไปขอโทษนะก่อนหน้านี้ฉันดวลกับเทพภูเขาองค์เดิมแล้วแพ้มาเขาจึงได้ดวงตาของฉันไปประเด็นสำคัญคือเธอต้องไปบอกยอนให้กลับมาให้ทันเวลาเราจะให้หินพิทักษ์อยู่ที่นี่ไม่ได้พออียอนรู้เรื่องเขาก็บ่นว่าไอ้เวรนั่นเก่งสินะยายถึงได้แพ้เนี่ยระหว่างนั้นอีรังมาบอกว่าเจอที่ซ่อนแล้วพวกเขาถูกขังอยู่ที่เรือนจำซอแดมุนอียอนเลยบอกว่ามันแปลกอยู่นะทำไมเจอง่ายจังฮงจูก็บอกว่าเราไม่มีเวลามาคิดขนาดนั้นฉันจะไปช่วยตัวประกันนะส่วนนายไปจัดการเลียวเฮซะอียอนเลยบอกน้องก่อนไปว่าตอนที่พ่อบอกฉันว่ามีน้องชายเขาบอกว่าสักวันน้องอาจจะเก่งกว่าฉันดังนั้นลังต่อให้นายเป็นลูกครึ่งนายก็คือจิ้งจอกเก้าหางจงเชื่อมั่นในตนเองเหมือนที่ฉันเชื่อนายนะฝั่งชินจูก็เอารองเท้าให้ลูกน้องอีรังและบอกว่าไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกไหม ถือว่าเป็นของขวัญจากแดนไกลนะไอ้เพื่อนยากทางด้านอาคิระได้เอายามาให้พวกยูกินี่เป็นสารสกัดจากต้นกวีโซฉีดมันใส่ตัวประกันซะเป็นคำสั่งจากท่านเลียวเฮพอได้รับคำสั่งโอกามะกล่าวว่าจะฉีดใส่แจยูคนแรกแจยูเลยปัดทิ้งไอ้ไอ้เวรนี่เหลือหลอดเดียวเลยจะฉีดใส่ใครล่ะทีนี้ยูกิเลยบอกว่าฉีดใส่เจ้าหมอนี่แหละฉันอยากเห็นว่านางฮงจูจะมีสีหน้ายังไงเวลาต่อมาพวกอีรังได้บุกมาที่นี่จนหายอฮีเจอยูกิเลยบ่นว่ามาช้านั่นเนี่ยฉันเบื่อจะตายอยู่แล้วนี่แกถ้าแตะตัวเธออีกฉันฆ่าแกแน่วิตายแล้วถ้าทำได้ก็เข้ามาสิยะท้าทายแบบนี้ฮงจูก็เลยดึงความสนใจแล้วพุ่งไปถีบยูกินัดเดียวจอดสนิทจากนั้นฮงจูรีบตามไปช่วยแจยูซึ่งตอนนี้แจยูถูกฉีดยาเรียบร้อยฝั่งโอกามะที่รู้ว่าฮงจูตามมาเลยพูดว่านายหญิงของแกตกหลุมพรางแล้วสินะขอให้สนุกกับเจ้านายนะไอ้หมาน้อยเฮ้อหลังจากฮงจูได้เจอแจยูเธอรีบแก้เชือกให้ทันทีแจยูก็บอกว่าอย่าอยู่ที่นี่ครับไปจากผมซะฮงจูงงว่านี่นายเป็นอะไรไปแจยูสักพักแจยูหยิบมีดขึ้นมาแล้วปาดแปลดฮงจูฮงจูเห็นว่าเขามีท่าทีแปลกๆก็ไม่คิดจะสวนคืนนะครับเธอพยายามดึงสติพอแจยูรู้ตัวว่าตัวเองดันทำร้ายนายหญิงที่รักลงไปมันทำให้เขาผิดหวังตัวเองมากๆขอร้องล่ะนายหญิงไปจากผมซะเวลาผมได้ยินเสียงหวีดผมควบคุมตัวเองไม่ได้พูดมาแบบนี้ฮงจูรู้เลยว่าเขาโดนสารสกัดจากต้นกวีโซไม่เป็นไรนะแจยูฉันจะหาทางช่วยนายเองแต่แจยูเห็นว่ามันช้าไปครับเขาจึงตัดสินใจเสียบท้องตัวเองเพื่อปกป้องฮงจู ทางด้านพ่ออึนโฮก็บ่นว่าทำไมแม่แกยังไม่มาล่ะลูกสาวจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยอึนโฮเลยบอกว่าแม่ไม่มาหรอกค่ะเพราะหนูเอายานอนหลับให้แม่กินอีลูกแวนนี่แม่ไม่ควรมาเห็นอะไรแบบนี้นี่คะไม่เห็นจะดีกว่าฝั่งอียอนตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วนะครับและเขากับชินจูก็เริ่มทำตามแผนที่วางเอาไว้ทางด้านอีรังตอนนี้งานเข้าครับเพราะเขาต้องสู้กับยูกิที่ยังไม่ตายมีหนำซ้ำโอกามะยังโผล่มาอีกคนบอกเลยว่างานเข้าคูณสองอีรังไม่มีทางเลือกจึงเข้าไปสู้กับยูกิแต่ก็สู้ไม่ได้น่าผิดหวังแน่เนี่ยเห็นว่าเป็นจิ้งจอกจะเก่งเหมือนพี่ซะอีกพอยูกิเห็นว่าอีรังอ่อนแอเธอจึงปล่อยให้โอกามะจัดการบอกเลยว่าอีรังโดนกระทืบฝ่ายเดียวพ่อโอกามะหมัดหนักมากลูกน้องกะว่าจะเข้าไปช่วยอีรังก็บอกว่าอย่าเข้ามาปกป้องยอฮีซะถึงแม้จะสั่งแบบนั้นแค่ลูกน้องคนเดียวก็สู้ยูกิไม่ได้อยู่ดีครับยูกิจึงลากยอฮีออกมาแล้วทรมานเธอต่อหน้าอีรังตอนนี้แหละโอกามะทุบหัวมันเลยและในเสี้ยววินาทีความเป็นความตายของอีรังนั้นเขานึกถึงคำพูดของอียอนแล้วงัดพลังแฝงออกมารับมือกับโอกามะโอกามะตกใจมากไอ้เจ้านี่ตามันเปลี่ยนไป ใช่ครับ ตอนนี้อีรังกลายเป็นจิ้งจอกเก้าหางเต็มตัว ในเมื่อพลังเอ่อล้นขนาดนี้เขาจึงไล่บี้โอกามะฝ่ายเดียว แล้วปิดท้ายด้วยท่าไม้ตายฝ่ามืออรหันต์ใส่โอกามะสไลด์ยาวๆติดกำแพงตายซะ ฝั่งยูกิเห็นเพื่อนโดนฆ่าจึงวิ่งเข้ามาโล่งๆ อีรังก็เลยดึงขวานกลับมาเสียบเอิกแล้วปาดแปดคอเอาคืนให้แฟนสาว ดูเหมือนว่าจะจบแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่มันยังไม่จบเพราะว่า ต่อมานักฆ่าจอมโหดซาโตริปรากฏตัว ฉันจะฆ่าพวกแกภายในสามวิเอื้อ เอาตายแล้วติ และคนที่ลงมือสังหารก็คืออียอนพระเอกตัวจริง อียอนยุคนี้นะ ทางด้านฮงจูก็ยังโศกเศร้าเสียใจที่แจยูกำลังจะตายนะครับ อียอนเห็นแบบนั้นเลยแซวว่า นี่เธอร้องไห้เหรอ โอ้ร้องหนักเลยแฮะ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะตายนะน่ะ ฮงจูเลยด่าว่าไสหัวไปอย่ามายุ่ง เฮ้ยคนอุตส่าห์เอาของดีมาให้ไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร ไม่อยากช่วยเขาเลย ดอกพิสลิดนี่ช่วยได้นะ เวลาต่อมางานแต่งเริ่มไปตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคืออาคิระเห็นคนหน้าเหมือนอึนโฮจึงตามไปดู ฝั่งคู่บ่าวสาวก็เริ่มพิธีอวยพรนั่นนี่ครับจนกระทั่งอึนโฮบอกว่าฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ ไอ้เวรชาติชั่วพวกแกจะต้องตายวันนี้ไม่รู้ตัวเลย เรียวเฮได้ยินแบบนั้นเลยถามว่านี่แกเป็นใครกันแน่ อึนโฮก็เลยแสดงมายากลด้วยการมุดโต๊ะลงไปแล้วโผล่ขึ้นมาเป็นอียอน ฉันคือเทพจิ้งจอกหน้าหล่อยังไงล่ะ ไอ้เวรได้ เมื่ออียอนเปิดงานแบบดูเดือดเลือดสาดฝั่งอึนโฮก็ไม่น้อยหน้ากล้ายิงกระจาย เรียวเฮเห็นอียอนทำแบบนี้เลยถามว่ากล้าดียังไงมาท้าทายจักรวรรดิ อียอนเลยบอกว่าก็ฉันอยากแสดงให้แกเห็นน่ะสิว่าคนเกาหลีจะสู้ให้ถึงที่สุดทางด้านอึนโฮตอนนี้ก็มาดักซุ่มโจมตีพวกคนใหญ่คนโต ส่วนอียอนยังสู้อยู่กับเรียวเฮแบบสูสีดูดีมากว่ามีไผยอมไผฝั่งอึนโฮที่จัดการได้หมดทุกคนก็ต้องเผชิญหน้ากับพ่อตัวเองล่ะครับ นี่แกเป็นลูกบ้าอะไรทำไมทำแบบนี้ ฉันอุตส่าห์มอบชีวิตที่ดีให้แกแล้วแกทำส้นตีอะไรเนี่ย อึนโฮเลยบอกว่าชีวิตที่ดีเหรอคะ การที่ได้เหยียบย่ำทรยศบ้านเกิดตัวเองพ่อภูมิใจเหรอขอโทษนะแต่หนูทำแบบพ่อไม่ได้ และในจังหวะที่อึนโฮหันหลังให้นั้น พ่อจึงง้างยิงใส่ลูกแต่ถาแขนสงสัยมือสั่น พอลุงแกจะยิงซ้ำชินจูเลยเข้ามาช่วยอึนโฮแล้วพาหนีออกไป ไม่นานจากนั้นลุงแกก็โดนฆ่านะครับเพราะทหารคิดว่าแกเป็นคนลงมือสังหารนายพลใหญ่ของพวกเขา ทางด้านอียอนที่สู้อยู่กับเรียวเฮอยู่นั้น เจ้าตัวรู้สึกเสียเวลาเกินไปเลยกะว่าจะมอบของขวัญให้ อะเดะเรียวเฮจึงบอกว่าของขวัญที่แกพูดถึงคือระเบิดนี่สินะ <laughs> วางแผนมาตั้งนานโดนจับได้ง่ายชิบหาย เฮ้ยแม่งเอ้ย ทางฝั่งอึนโฮที่หนีมาเธอพูดขอบใจชินจูที่ช่วยมาตลอด และทั้งสองก็ได้กล่าวคำอำลาที่ดีก่อนจากกัน ทางด้านอียอนที่โดนระเบิดเต็มๆก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แถมชุดยังเป๊ะ เรียวเฮจึงใช้พลังบีบคออียอนแล้วพูดว่า แค่แกคนเดียวจะไปทำอะไรได้ จับฉันแล้วประเทศนี้จะได้เอกราชอย่างนั้นเหรอ อียอนเลยถามว่า แกอยากจะฟังสปอยไหมล่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าสี่ สี่ห้า ญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามและโซชอนได้รับเอกราช ฉันมีเรื่องสงสัยอยู่นานมากขอถามหน่อยสิ แกเป็นตัวเอียอะไรอะเรียวเฮจึงบอกว่าไดเทนกุนักพรตที่ผู้คนเคารพเมื่อมีชีวิตอยู่เทพภูเขาแห่งญี่ปุ่น เทพภูเขางั้นเหรอ รู้แบบนี้ค่อยสบายใจหน่อยถ้าเกิดว่าแกตายก่อนฉันกลัวว่าฉันจะจำแกไม่ได้ บังใคร เฮ้ยอุตส่าห์เล่นด้วยตั้งนานนึกว่าจะเก่งกว่านี้ซะอีกมาจบเรื่องกันดีกว่าในเมื่อท้าทายแบบนี้เรียวเฮจึงงัดพลังสูงสุดออกมาอียอนจึงใช้ก้าวพริบตาวิ่งปราดหน้าเรียวเฮตายซะแหละแน่นอนว่ามันไม่จบง่ายๆครับเพราะลูกกระจอกโผล่หน้ามาอียอนเลยบอกว่าฉันไม่มีเวลามาเล่นด้วยนะเฮ้ยสักพักฮงจูก็ออกมาช่วยอียอนด้วยท่าฮีโร่ฟังนะพวกแกวันนี้ฉันอารมณ์บ่จอยมากดังนั้นฉันจะฆ่าพวกแกทุกคนส่วนนายอียอนขอบใจนายมากนะเพราะนายฉันจึงรู้ว่าตัวเองต้องเป็นใครอียอนเลยบอกว่าเทพภูเขาตะวันตกระยูฮงจูชื่อนี้เหมาะกับเธอมากกว่านายหญิงมโยยอนกักนะขอจับมือก่อนลาหน่อยสิ ยุคนี้มาจงมาจับทำไมมันต้องกอดแล้วจากนั้นอียอนกับชินจูก็รีบขึ้นรถเพื่อกลับไปให้ทันเวลาแต่ว่าพวกกีกี้อย่างแดซองดันมาขวางทางวิ่งซะงั้นหมูยองก็เลยต้องเปิดตัวออกมาช่วยแบบซุปเปอร์ฮีโร่ ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้มูยองตายแล้วนะครับแต่ว่าด้วยแรงปรารถนาของอียอนที่ไม่อยากให้เพื่อนตายเทพโชคลาภเลยออกมาช่วยแต่เทพเห็นว่าในอนาคตอียอนยังจะหลงทางเหมือนเดิมเขาเลยแนะนำว่าเก็บคำอธิษฐานไว้ดีกว่าไหมอียอนเลยบอกว่าไม่ครับเรื่องนั้นผมจะหาทางด้วยตนเองแต่ตอนนี้ช่วยเพื่อนผมเถอะนะทางด้านมูยองมีเรื่องสงสัยเลยถามว่าทำไมตอนนั้นนายถึงช่วยฉันอียอนก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันนี่ต้องมีเหตุผลยิ่งใหญ่ด้วยเหรอ จากนั้นพวกอียอนมาหายายได้ทันเวลายายมีเรื่องสงสัยเลยถามว่าที่ผ่านมาฉันเป็นผู้ดูแลที่ดีของพวกเธอไหมอียอนก็บอกว่าไม่เลยอย่าคิด แต่ว่าเราสามคนชอบยายมากนะและก่อนที่จะไปอียอนรู้สึกเศร้าใจนะครับเพราะยังไม่ได้บอกลาน้องซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ตัวนะว่าตอนนั้นเทพภูเขาองค์เดิมจอบดูอยู่ไม่นานจากนั้นอีรังก็โผล่มาได้ทันเวลา ลัง สภาพนายดูแย่มากนะ อีรังเลยบอกว่าฉันชนะ ต่อให้ไม่มีนายอยู่ฉันก็สู้ได้อย่างเต็มที่ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงฉันนะ เก่งมากไอ้น้องชาย และนี่ เป็นของขวัญก่อนจากกันนายจะได้ไม่ลืมฉัน ที่ฉันมาเพื่อจะบอกแค่นี้แหละ ลาก่อนอียอน ในเมื่อกล่าวคำล่ำลากันเสร็จอียอนจึงวาร์ปกลับไปที่โลกเดิม วันเวลาผ่านไปดูเหมือนทุกอย่างกลับมาปกติแต่เบื้องลึกแล้วพวกจักรวรรดิยังเดินหน้าขยายอำนาจไม่เคยเปลี่ยนทางด้านมยองตอนนี้ผันตัวเป็นหมอพเนจรช่วยเหลือคนนะครับส่วนฮงจูก็ยังเหมือนเดิมเบื้องหน้าคือนายหญิงมโยยอนกักแต่เบื้องหลังเธอรับหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่สนับสนุนกลุ่มต่อสู้เพื่อเอกราชทางด้านอีรังก็ต้องรับหน้าที่ดูแลอียอนในยุคนี้นะครับดูแลที่ว่าคือบังคับไม่ให้พี่ชายกลับไปติดฝิ่นอันนะและถึงแม้จะเป็นงานที่ยากแต่ดูเหมือนเขาจะชอบใจ ปี สองพันยี่สิบสาม ทางด้านอียอนปัจจุบันตอนนี้กำลังเดินทางไปรับแฟนสาวนะครับแต่ว่าระหว่างทางฝนตกเขาเลยได้เจอกับเพื่อนเก่า
ใส่หมวกอะไรเชยชะมัด
คนละเรื่องและนั่นแหละครับอียอนได้กลับมาหาแฟนสาวอย่างที่ใจต้องการและจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกัน